ตอนนี้เราถักมาจะรอบแล้วนะคะ ตอนนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ 1 2 ม้วนหัวเข็ม 3 พอครบ 3 1 2 ถักโซ่ 2 ครั้ง ม้วนหัวเข็ม ทำ3หลัก ม้วนหัวเข็ม 2 ครั้ง เห็นไหมคะ มันจะได้3ลาย 1 2 3 1 2 3 3 ช่อง ก็จะได้1ลาย เห็นไหม ถ้าเรานับเอาไว้พอดีแล้วเราไม่ต้องได้คำนวณอะไรเลยนะคะ เราแค่รู้ช่วงลายว่าช่วงลายของเขาใช้3ช่องอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ ต่อเข้ามาได้เลย ตอนนี้เราก็เชื่อมต่อถัก X 1ครั้งแล้วก็ต่อกันได้เลย เสร็จแล้วนะคะ นี่คือแถวที่1นะ แถวที่1แถวที่2แถวชั้นที่2ชั้นที่แบบนี้เรียกว่า1ชั้นนะคะ เป็นชั้นที่1ชั้นที่2เราก็ทำเหมือนกัน 1 2 3 ชั้นที่2เราจะยังไม่แยกนะคะ เราจะยังไม่เพิ่มดอกเพิ่มลาย ชั้นที่2ก็คือเราจะยังทำเป็นปกติอยู่ ยังทำเหมือนชั้นที่1นะคะ 1 2ยังไม่ได้เพิ่มลายตรงไหนนะคะ ยังปกติอยู่ ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ทำไปจนครบนะเหมือนเดิมนั่นแหละ 1 2 แบบนี้ ลงให้ตรงหลัก ลงให้ตรงกันนะคะ นี่ก็คือชั้นที่2แถวที่1แล้วชั้นที่1แล้วก็ชั้นที่2ชั้นที่2เรายังไม่เพิ่มลายนะคะ ยังทำปกติอยู่ ยังเป็นลายปกติอยู่ เดี๋ยวพอชั้นที่3เราจะไปเพิ่มลายในชั้นที่3นะคะ ค่อยๆบานออกในชั้นที่3แบบนี้ ม้วนหัวเข็มทำเหมือนเดิมค่ะ ถักไปจนรอบนะคะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูอีกสักหนึ่งดอกนะคะ แล้วก็ จะ ไปมาจนถึงช่วงรอบสุดท้ายเลยนะคะ เพราะว่าทำเหมือนกัน 2 3 ลายไม่ยากค่ะ ลายง่ายๆ เสื้อตัวนี้ที่ทำเป็นอกเว้าๆ เพราะว่า เราจะใส่กับเสื้อ ข้างในตัวในอีกตัวหนึ่งนะคะ เอายกตัวอย่างให้ดู3ดอกนะคะ ในชั้นที่2เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราจะกลับมาดูตอนมันวนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราจะถึงชั้นที่3แล้วนะคะ เสื้อตัวนี้เวลาตรง มันจะไม่มีความแบบบานเป็นชั้นๆนะคะ แต่ว่าจะทำเหมือนกระโปรงทรงเออะคือช่วงมันจะ กลางๆออกบานเล็กน้อยนะคะ จะไม่ใช่แบบว่าบานเป็นชั้นๆระยะแบบนั้นไม่ใช่นะคะ จะทำให้แค่แบบเป็นบานออกเล็กน้อยในช่วงพุงของเราให้มันดูโล่งๆเฉยๆนะคะ แล้วก็เป็นตัวเสื้อที่แบบสั้นๆไม่ยาวมาก เพราะจะออกแนวใส่แล้วให้ดูไม่แก่นะคะ ถ้าเป็นตัวเสื้อที่ยาวมันงานถักด้วยมันทำให้ดูแก่นะคะ ดังนั้นเราจะทำให้มันสั้นๆปิดสะดือช่วงยาวประมาณสะดือค่ะ ประมาณนั้นเนาะ คราวนี้เราก็ทำเสร็จแล้วในแถวชั้นที่2นะคะ ชั้นที่3เราจะเพิ่มตรงนี้ค่ะ เพิ่มหลัก3ม้วนหัวเข็ม จาก1ชั้นใช่ไหมคะ แล้วก็จะทำลงห่วงเดิมนี่แหละค่ะ เป็น2 x 1ครั้ง แล้วก็ขยายตรงนี้ 1 2 3 ทำเหมือนเดิมค่ะ เพียงแค่เพิ่มตรงแนว 1 2 เพิ่มตรงหลักตรงนี้เป็น2เฉยๆ นอกนั้นจะเท่ากันหมดทั้งหมดนะคะ ตรงลายตรงนี้ x 1ครั้ง แล้วก็ลายตรงนี้ค่ะ เราจะเพิ่มเป็น2หลัก แค่นั้นเอง 1 2 แค่นี้ค่ะ เราจะเพิ่มเป็น2หลัก แค่ เพิ่มแค่หลักตรงนี้ก็ทำให้เอวเขาจะบานออกแล้วนะคะ ทำให้ช่วงเอวของเสื้อก็จะ เริ่มบานออกแล้ว แต่จะบานไม่มาก บานไม่ย้วยอะค่ะ ทำให้ใส่สบาย 2 3 1 2 1 ถักเหมือนเดิมแล้วก็เพิ่มหลักตรงนี้เฉยๆโซ่ปิดด้วย x 1ครั้ง 1หลัก ม้วนหัวเข็ม2หลักเท่านั้นเองนะคะชั้นที่3นี้เราจะเพิ่มแค่ตรงนี้เป็น2หลัก ส่วนชั้นที่4ชั้นที่4เราก็จะ เดี๋ยวมาดูกันดูก่อนว่ามันจะ บานมากไหมเพราะว่า อ้อไม่ต้องการให้มันบานมากนะคะแค่จากจะให้แค่ เป็นตัวบังพุงเฉยๆ เป็นตัวบังพุงเฉยๆไม่อยากให้เป็นแบบเป็นทรง ปิดพุงระยะไม่ได้ไม่อยากได้อย่างนั้น อยากให้ดูมันดูบานแบบโล่งๆนะคะ ไม่อยากให้ดูบานแบบหนาๆ ถ้ามันเป็นพุงระยะเข้าไปมันจะเป็น ชั้นหนาๆเพราะว่าเราใส่เสื้อด้านใน1ชั้นแล้วแล้วก็มาถ้ามาพุงเรามาบานอีกมันจะทำให้เราดู เราตัวอ้วนอยู่แล้วมันจะทำให้เราดูตัวใหญ่มากขึ้นดังนั้นเสื้อตัวนี้อ้อจึง ไม่ทำเป็นพุงระยะนะคะ ทำเป็นแค่แบบบานเล็กน้อยเท่านั้นแต่ว่าไม่ทำบานจนถึงว่าแบบเป็นชั้นๆระยะไม่ขนาดนั้นนะคะ ทำแค่ให้มันบานเป็นลูกคลื่นเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเหมือนผ้าลูกไม้ ปกติเท่านั้นนี่นะคะอ่ะเสร็จแล้วหลังจากที่เรา เนี่ยนะคะชั้นที่3เราจะเพิ่มแค่หลักตรงนี้เพิ่มหลักตรงนี้เป็น2หลัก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 เท่านั้นนะคะ รอบนี้ เราเดินทางมาจนถึงชั้นที่3แล้วนะคะ สักครู่นะ จะเกือบเสร็จแล้ว 2และม้วนหัวเข็มแล้วก็3 x 1ครั้ง เชื่อมต่อได้เลย ชั้นที่4นะคะต่อไปเรามาทำชั้นที่4ชั้นที่4ตรงนี้เราจะไม่เพิ่มแล้วนะเราจะเอาเป็นแค่2ห่วงแต่เราจะมาเพิ่มหลักตรงนี้แทน จากตรงนี้3ใช่ไหมคะสักครู่นะ1 2 3โซ่3ขึ้นด้วยโซ่3 x 1ครั้ง ตรงนี้มัน3 1 2 3 3เสาใช่ไหมคะเราจะมาเพิ่มเป็น4เราจะเพิ่มตรงนี้แล้วนะ ชั้นที่4เราจะเพิ่มตรงนี้เป็น4 2เราจะเพิ่มดอกเขาจาก3เป็น4นะคะ1 2เพราะว่า1 1 2 3 4 เห็นไหมคะ เราจะทำช่วงดอก4ชั้นนะคะ เพื่อที่เวลาชั้นของเราเนี่ยมันจะเป็นวางแบบเป็นวางทับกันแบบชั้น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 แบบนี้ เวลาลายของเราเวลาดูภาพรวมมันจะทับซ้อนกันแบบเป็นชั้นๆนะคะ จะไม่ใช่ลายที่แบบเป็นบานๆนะคะ มันจะไม่บาน ก็คือพอหลังจากที่เราทำไปแบบนี้ค่ะ ในลักษณะถ้าเรามองเข้ามาเนี่ยลายของเรามันจะอยู่อย่างเงี้ย เป็นชั้นๆแบบนี้นะคะ มันจะดูเป็นชั้นๆแบบนี้ เนี่ยมันจะมองเป็นชั้นๆ เป็นซ้อนๆกันแบบชั้นๆนะคะ มันจะไม่ใช่แบบบานใหญ่ๆแบบนี้นะคะ มันจะมีความแบบบานเป็นชั้นๆด้านข้าง นู่นต้องเสร็จแล้วนะคะ ถึงจะเห็นภาพโดยรวม 3 และ 4 อย่างเงี้ยค่ะ 1 2 นอกนั้นเราก็ทำปกติ เนี่ยม้วนหัวเข็ม 1 หลัก 2 หลัก 3 หลัก และก็ 4 หลัก คือเราทำดอกตรงเนี้ย เพิ่มดอกตรงเนี้ย เป็น 4 หลักเท่านั้นเอง x 1 ครั้ง x 1 ครั้ง แล้วก็มาต่อ ตรงนี้เราจะไม่เพิ่มนะคะ ปกติเราจะเพิ่มหลักด้านข้างใช่ไหม ตอนนี้เราไม่ ชั้นที่ 4 เราไม่เพิ่มแล้ว ชั้นต่อๆไปเราก็ไม่เพิ่มแล้วนะคะ มันก็จะมีแค่ 2 หลักตรงนี้ แต่เราก็จะเพิ่มตรงดอกแล้ว เราจะไม่เพิ่มตรงก้านแล้ว 1 2 3 4 อย่างเงี้ยค่ะ เอายกตัวอย่างให้ดู 4 ดอกนะคะ 1 2 1 2 3 และ 4 x 1 ครั้ง สักครู่นะ 1 มันหลุดไป ตรงนี้ 2 หลักนะคะ ตรงก้านมันเราจะทำ2หลัก เอาเรียกด้านข้างว่าเป็นก้านมันนะ ส่วนตรงนี้เอาเรียกว่าช่อดอก ดอกของเขานะคะ ตรง เห็นไหม มันจะมีความ อย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้เอาเรียกว่าดอก ตรงนี้เอาเรียกว่าก้าน x 1 ครั้ง แล้วก็ต่อด้วยดอก ฝั่งละ 4 นะคะ 2 3และ4 1 2ทำ2ห่วง1 2ม้วนหัวเข็มอย่างเงี้ยค่ะ3และ4เหมือนเดิมอีก1ครั้ง ทำแบบนี้ค่ะทำไปเรื่อยๆนะ ใครไม่ทันก็รีคลิปเอานะคะ อีก1ครั้งม้วนหัวเข็มอย่างเงี้ยค่ะทำ4 1 2 3และ4ตามด้วยโซ่1 2โซ่2ครั้งม้วนหัวเข็มทำเหมือนเดิมลงรูเดิมนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันในรอบชั้นที่5นะคะ ถักแบบเดิมนี่แหละวนไปจนครบนะคะ จบชั้นที่4นะคะ เห็นไหมในลักษณะการเห็นไหมเวลามันเริ่มเป็นชั้นๆแบบนี้แล้วนะคะ เวลา เราปล่อยเสื้อเราปล่อยทรงมันจะแบบ บานออกช่วงบังพุงหมาน้อยเราแต่ว่าจะบังแบบเรียบร้อยไม่ได้บังแบบเป็นระยะลงไป นะคะมันจะค่อยๆเป็นกลีบอย่างนี้ เพราะว่าอ้อตั้งใจที่จะให้มันเป็นกลีบเป็นชั้นๆแบบ เรียบร้อยนะคะไม่บานจนมันยุ่งเหยิง เดี๋ยวไปเจอกันในชั้นที่5นะคะอันนี้1 2 3 4แล้วก็ทำจนรอบกลับมาจนถึงชั้นที่4แล้วก็ไปขึ้นชั้นที่5นะคะ